ผมโดนใส่ร้ายอ่ะ มีคนนำบัตรประชาชนของผมไปส่งของผิดกฎหมาย ดูสิ ผมถูกจับเป็นแพะ โดยที่ผมไม่ได้เป็นคนทำอ่ะ คดีนี้ผมได้รับความเป็นธรรมแล้ว แต่ว่าผมจะได้รับการเยียวยาจากทางไหนบ้างอะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาเล่าให้น้องฟังกันนะคะว่าในการให้ความช่วยเหลือแพะหรือว่าจำเลยในคดีอาญาตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหาย และค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาพศ 2544 เนี่ยคณะกรรมการได้วางหลักเกณฑ์หรือว่าแนวทางในการพิจารณาไว้ยังไงบ้าง กรณีแบบไหนที่จะอนุมัติ หรือกรณีแบบไหนที่จะไม่อนุมัติ คลิปนี้เราจะมาฟังไปพร้อมๆกันค่ะ คณะกรรมการได้วางแนวทางการพิจารณาคำขอกรณีจำเลยไว้ว่าจะต้องพิจารณาจากเอกสารหลักฐานตามข้อกฎหมายตามลำดับ3มาตราดังนี้ค่ะ มาตราแรกนะคะเราจะต้องพิจารณาก่อนว่าจำเลยที่มายื่นคำขอเนี่ยได้ยื่นคำขอภายในระยะเวลาตามที่มาตรา 22 กำหนดหรือเปล่า ซึ่งมาตรา 22 เนี่ยกำหนดไว้นะคะว่าจำเลยจะต้องยื่นคำขอภายใน 1 ปี นับแต่วันที่ศาลมีคำสั่งอนุญาตให้ถอนฟ้อง หรือวันที่มีคำพิพากษาถึงที่สุด ค่ะมาตราต่อไปนะคะเราก็จะต้องมาดูค่ะว่าจำเลยเนี่ยเขาเป็นจำเลยตามมาตรา 3 หรือเปล่า ซึ่งมาตรา 3 เนี่ยกำหนดเอาไว้นะคะว่าจำเลยเนี่ยหมายถึงบุคคลซึ่งถูกฟ้องต่อศาลว่าได้กระทำความผิดอาญา จากนั้นเราต้องมาพิจารณากันนะคะว่าจำเลยที่มายื่นคำขอกับเราเนี่ยเป็นจำเลยตามมาตรา 20 อนุ 1 ถึงมาตรา 20 อนุ 3 หรือไม่ โดยมาตรา 20 อนุ 1 กำหนดว่าจำเลยนั้นจะต้องเป็นจำเลยที่ถูกดำเนินคดีโดยพนักงานอัยการค่ะต่อไปมาตรา 20 อนุ 2 นะคะ ได้กำหนดเอาไว้ว่าจำเลยนั้นจะต้องถูกคุมขังในระหว่างการพิจารณาคดีด้วย ดังนั้นกรณีที่จำเลยถูกพนักงานอัยการฟ้องคดีอาญา แต่ว่าได้รับการประกันตัวในชั้นพิจารณามาโดยตลอด ไม่ได้ถูกคุมขังแม้แต่วันเดียว กรณีแบบนี้นะคะ ก็ไม่ถือว่าเป็นจำเลยตามมาตรา 20 อนุ 2 ค่ะ ลำดับสุดท้ายนะคะ ซึ่งสำคัญมากๆ ก็คือจำเลยเนี่ยจะต้องเป็นจำเลยตามมาตรา 20 อนุ 3 ด้วย ซึ่งมาตรา 20 อนุ 3 นี้นะคะกำหนดเอาไว้เป็น 2 กรณีหลักๆ ค่ะ กรณีที่1นะคะก็คือกรณีที่ต้องปรากฏหลักฐานชัดเจน ว่าจำเลยไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด แล้วก็มีการถอนฟ้องในระหว่างการดำเนินคดี น้องๆสังเกตให้ดีนะคะว่ากรณีที่1เนี้ยจะมี2เงื่อนไขก็คือ1จะต้องปรากฏหลักฐานชัดเจนว่าจำเลยไม่ผิด และ2จะต้องมีการถอนฟ้องคดีด้วย กรณีที่2นะคะก็คือกรณีที่ปรากฏตามคำพิพากษาอันถึงที่สุดในคดีนั้น ว่าข้อเท็จจริงฟังเป็นยุติ ว่าจำเลยเนี่ยไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด หรือการกระทำของจำเลยไม่เป็นความผิดนะคะ ซึ่งสิ่งที่สำคัญของกรณีที่2นี้ก็คือ คำพิพากษาที่ถึงที่สุดเนี่ยจะต้องมีข้อเท็จจริงที่ยุติ หรือว่าชัดเจนแล้วว่าจำเลยไม่ผิด ซึ่งเรื่องนี้นะคะ คณะกรรมการได้กำหนดแนวทางเอาไว้ 2 แนวทางหลักๆ ดังนี้ค่ะ แนวทางที่ 1 กรณีที่ศาลพิพากษายกฟ้อง เนื่องจากจำเลยเนี่ยไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด หรือว่าการกระทำของจำเลยไม่เป็นความผิด ถ้ามีคำพิพากษาใดที่ระบุชัดเจนแบบนี้นะคะ คณะกรรมการเนี่ยได้วางแนวทางเอาไว้ว่าให้ถือว่าเป็นจำเลยตามมาตรา 20 อนุ 3 ค่ะแนวทางที่ 2 นะคะ กรณีที่ศาลพิพากษายกฟ้อง โดยยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้กับจำเลยตามมาตรา 227 วรรค 2 แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะคะ หรือกรณีที่ศาลยกฟ้องด้วยเหตุอื่นๆ เช่น พยานหลักฐานของโจทก์เนี่ยยังไม่มีน้ำหนักเพียงพอให้ฟังลงโทษจำเลยได้ หรือพยานหลักฐานของโจทก์ยังไม่พอฟังที่จะลงโทษจำเลยได้ หรือพยานหลักฐานของโจทก์ยังไม่มีน้ำหนักมั่นคงเพียงพอให้ฟังลงโทษจำเลยได้ซึ่งกรณีที่ 2 นี้นะคะ คณะกรรมการวางแนวทางไว้โดยให้ถือเป็นหลักไว้ก่อนว่าจำเลยนั้นยังไม่ใช่จำเลยตามมาตรา 20 อนุ 3 เว้นแต่กรณีที่ได้พิจารณาพฤติการข้อเท็จจริง พยานหลักฐานที่ปรากฏในคำพิพากษาแล้ว เห็นว่าจำเลยไม่ผิด แบบนี้นะคะ คณะกรรมการให้ถือว่าเป็นจำเลยตามมาตรา 20 อนุ 3 ค่ะดังนั้นน้องๆนิติกรเนี่ยจะต้องอ่านคำพิพากษาทุกชั้นศาล โดยเฉพาะคำพิพากษาศาลสุดท้ายโดยละเอียดถี่ถ้วน แล้วประมวลวิเคราะห์ว่าข้อเท็จจริงในคดีเนี่ยยุติแล้วหรือยังว่าจำเลยที่มายื่นคำขอกับเราเนี่ยเป็นแพะจริงๆ เมื่อพิจารณาสำนวนจำเลยคดีใดแล้วเข้าเงื่อนไขทั้ง3มาตราตามที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ต่อไปก็ถึงขั้นตอนที่มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่ากันเลย ก็คือว่าเราจะจ่ายค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายให้แก่จำเลยยังไง เดี๋ยวเราไปดูมาตรา 21 กันค่ะ ลำดับแรกนะคะ ก่อนที่เราจะไปพิจารณาว่าเราจะจ่ายเงินรายการใดให้แก่จำเลยได้บ้าง เราจะต้องพิจารณามาตรา 21 วรรคท้ายก่อน ซึ่งวรรคสุดท้ายนี้นะคะกำหนดเอาไว้ว่าคณะกรรมการอาจกำหนดให้จำเลยได้รับค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายเพียงใดหรือไม่ก็ได้ โดยคำนึงถึงพฤติการแห่งคดี ความเดือดร้อนที่จำเลยได้รับ และโอกาสที่จำเลยจะได้รับการชดเชยความเสียหายจากทางอื่นด้วย วรรคนี้นี่เองค่ะที่เปิดช่องให้คณะกรรมการ สามารถที่จะใช้ดุลพินิจในการพิจารณาจ่ายเงินเยียวยาให้แก่จำเลย มากหรือน้อยเพียงใดก็ได้ รวมถึงอาจพิจารณางดจ่ายเงินให้แก่จำเลยก็ได้ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ คณะกรรมการได้เคยวินิจฉัยงดจ่ายเงินเยียวยาให้แก่จำเลยเอาไว้หลายกรณีด้วยกัน ในที่นี้นะคะ พี่ก็จะขอยกตัวอย่างคดีหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นคดีคลาสสิกให้น้องๆได้ฟังกันนะคะตัวอย่างนะคะ กรณีที่นายสมโชค ถูกฟ้องต่อศาลว่าข่มขืนกระทำชำเราหญิงคนหนึ่ง โดยที่หญิงคนนั้นไม่ยอมนะคะ ต่อมาเนี่ยศาลได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ยกฟ้อง โดยข้อเท็จจริงในคดีนั้นเนี่ยเป็นที่ยุติว่านายสมโชคได้มีเพศสัมพันธ์กับหญิงคนนั้นจริงๆ แต่ว่าหญิงนั้นเนี่ยยินยอม นายสมโชคจึงไม่มีความผิดตามที่โจทก์ฟ้องนะคะ แต่คดีนี้มันพลิกตรงที่เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาในขณะที่นายสมโชคกำลังบวชเป็นพระภิกษุอยู่ ดังนั้นคณะกรรมการจึงเห็นว่าคดีนี้แม้นายสมโชคจะเป็นจำเลยที่มีสิทธิ์ได้รับเงินตามพรบนี้แต่เนื่องจากในขณะที่นายสมโชคครองสมณเพศอยู่นั้นนะคะได้ประพฤติตนไม่เหมาะสมอย่างร้ายแรงซึ่งถือเป็นการขัดต่อศีลธรรมอันดีของประชาชนคณะกรรมการก็จึงอาศัยอำนาจตามมาตรา 21 วรรคท้ายนี้วินิจฉัยให้งดจ่ายเงินแก่นายสมโชคดังนั้นถ้าคดีนั้นไม่มีพฤติการใดที่เป็นเหตุให้งดจ่ายเงินให้แก่จำเลยได้ตามมาตรา 21 วรรคท้ายต่อไปเราก็จะต้องพิจารณาจ่ายเงินเยียวยาให้แก่จำเลยกันแล้วล่ะค่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในคดีคดีหนึ่งนั้นเนี่ยจะต้องพิจารณาจ่ายค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายรายการใดให้แก่จำเลยบ้างเราไปดูมาตรา 21 วรรคแรกกันนะคะซึ่งพี่จะขอแยกรายการค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายออกเป็น2กรณีก็คือกรณีที่จำเลยไม่เสียชีวิตและกรณีที่จำเลยเสียชีวิตค่ะ กรณีที่จำเลยไม่เสียชีวิต 1. ค่าทดแทนการถูกคุมขังให้จ่ายในอัตราวันละ200 บาทหรือ500 บาทนะคะแล้วแต่กรณี 2. ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการรักษาพยาบาลให้จ่ายเท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน 40,000 บาท 3. ค่าฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายหรือจิตใจให้จ่ายเท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน 50,000 บาท 4. ค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้ในระหว่างถูกดำเนินคดีให้จ่ายในอัตราค่าจ้างขั้นต่ำในท้องที่จังหวัดที่ประกอบการงาน 5. ค่าทนายความให้จ่ายเท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่เกินอัตราที่กำหนดไว้ในตารางท้ายกฎกระทรวงต่อไปก็จะเป็นกรณีที่จำเลยเสียชีวิตค่ะทายาทมีสิทธิ์ได้รับค่าทดแทนดังนี้นะคะ 1. ค่าทดแทนในกรณีที่จำเลยถึงแก่ความตายให้จ่าย 100,000 บาทซึ่งจะจ่ายได้ก็ต่อเมื่อความตายนั้นต้องเป็นผลโดยตรงมาจากการถูกดำเนินคดีเท่านั้นนะคะ 2. ค่าจัดการศพให้จ่าย 20,000 บาทและ 3. ค่าขาดอุปการะเลี้ยงดูให้จ่ายได้ไม่เกิน 40,000 บาทค่ะ ค่ะและนี่ก็คือการพิจารณาจ่ายเงินเยียวยาให้แก่จำเลยนะคะตอนต่อไปจะเป็นการสอบปากคำแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานสำหรับคลิปนี้พี่ก็หวังนะคะว่าน้องๆจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้พี่ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ